ค่ะ อาจารย์เจี๊ยบสื่อกรรมนะคะ ก่อนวันนี้อาจารย์จะพามาวัดอยู่วัดประโทนนะคะ ที่จังหวัดนครปฐม ก่อนมาฟังนะคะ กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube สุจินดาหนูผึ้งดูดวงพลังจิตนะคะ ว่าวันนี้อาจารย์จะพามาที่วัด ประโทน ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะคะตำนานของยายหอมพญากงพญาพานนะคะพญากงเป็นเจ้าเมืองนครชัยศรี มีพระอัครมเหสี ทรงพระครรภ์ขณะประสูติพระกุมาร ข้าราชพานนำพานทองมารับบังเกิด บังเอิญ ที่หน้าผากพระกุมารกระทบของพานทองเป็นแผลบาก โหรหลวงทำนายว่าพระกุมารมีบุญญาธิการมาก แต่ภายหน้าจะมี ทำการปิตุฆาตฆ่าพ่อ พญากง ปริวิตกในคำทำนาย จึงสั่งให้นำพระกุมารไปฆ่าเสีย พระอัครมเหสีสงสารพระกุมารจึงลักลอบนำไปให้ยายหอม คนเลี้ยงเป็ดช่วยเลี้ยงไว้และให้ตั้งชื่อว่าพานทอง ยายหอมเลี้ยงกุมารจนเติบใหญ่ จึงพาไปฝากตาประขาวและ อุปัชฌาย์เป็นพระอาจารย์สอนวิชาต่างๆจนแก่กล้า พระอาจารย์จึงพาพระกุมารไปฝากเป็นข้าราชบริพารในองค์พระเจ้าเมืองราชบุรี รับใช้มีความชอบเป็น ที่ถูกพระราชทัยจึงอุปถัมภ์เป็นโอรสบุญธรรมและอวยยศให้เป็นอุปราชพานทอง เมืองราชบุรี